ไม่มีสิทธิ์จะคิดไขว่คว้า คนทำไรนาไม่มีตรามา การันตี หมดวาสนาที่จะพาน้องเข้าพิธี สักฉันก็เพียงเท่านี้คงไม่มีค่า พอหรอกนะ ถึงเราจะเข้าใจกันและกัน พ่อแม่น้องนั้น ทั้งความกันกีดกันชาวนา ไม่อาจทำใจ แอบร้องไห้ อายแพ้ชะตาเพราะมีหนุ่มปริญญามาเกี่ยวพาน้องเป็นแรมปี พ่อแม่น้องท่านต้องการเคยดีมีนะ ส่วนพี่เปรียบเหมือนกำพร้า ศักดินาไม่ควรคนดี รักเรา สะดุดก็เพราะ ชาวนาไม่มี คู่แข่งเขามีศักดิ์ศรีเพียงน้องไม่ดีพี่ก็ภูมิใจ ขอให้แฟนพี่โชคดีเถิดนะ งานวิวาห์พี่จะมาส่งกลมเงา ไป ชุดของชาวนา
สวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับวันนี้กับรักสะดุดพระวุฒิชาวนาครับวันนี้พาชมชุดนี้ก่อนนะวันนี้เดี๋ยวให้เอาเสียงลงก่อนครับชุดนี้นะ13,900ใช่ไหม13,900 บาทกับโปรดีทีเด็ดวันนี้กับชุดเครื่องเสียง15 นิ้ว sub bass ออเดอร์6นะวันนี้ไม้อัดแท้20 มิลพร้อมกับ PS 12 นิ้ววันนี้2x2 พร้อมกับชุดนี้ครับสำหรับท่านที่ฟังง่ายๆเรียบๆเป็นง่ายวันนี้กับ power amp นี่นะครับนี่350 วัตต์นะตัวนี้ต่อข้างครับ350 วัตต์ตัวนี้นะแล้วก็เป็น preamp นะครับแล้วก็ระบบสาย2เมตรนะสายแล้วก็มีสายลิงก์สายพ่วงนะตัวนี้อ้าวมาดูที่ชุดตู้ก่อนชุดตู้นี้ก่อนชุดตู้นี้ครับมาดูที่ชุดตู้นี้ข้างในตู้นี้มีอะไรกันบ้างนะมาดูครับข้างในตู้นี้มีอะไรกันบ้างครับตั้งแต่ตู้ PS 12 นิ้วไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานมีเบ้าเสียบนะนี่ มีเบ้าเสียบเรียบร้อยนะ มีเบ้าเสียบให้เนี่ยมีเบ้าเสียบทั้งตู้ sub bass แล้วก็ตู้ mid high แล้วตู้กลางนี่ครับนะข้างหลังก็เป็นเพจนี่เป็นเพจ นี่ครับ นี่นะข้างหลังเป็นเพจเนี่ยข้างหลังนะ กลาง2ใบดอกก็เป็น350 วัตต์ OBOM นะครับแหลมเป็นคอม3 4 network เป็น C นี่นะเป็น C ดอกนี่เนาะนะรุ่นราคาประหยัดตัวนี้ครับนี่นะครับนี่ ตู้ ตัวนี้ครับตู้ PS 12 นิ้วไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊มโรงงานนี่ไม้อัดแท้นี่ไม่อัดตัดงาน CNC สวยตัวนี้นะตัวนี้2ใบนะตัวนี้แล้วก็ sub bass เนี่ยเป็นออเดอร์6ครับไม้อัด20 มิลไม้อัดแท้เนี่ยไม้อัดแท้20 มิลนะครับตัวนี้ นะครับดอกลำโพงเป็นรุ่น OBOM นะตัวนี้500 บาทใช่ไหมตัวนี้500 บาท OBOM ตัวนี้ครับนี่500 บาท15 นิ้ว OBOM นะครับ ไม้อัดก็ 20 มิลไม้อัดแท้นี่ไม้อัดแท้นี่ ไม้อัดแท้ 20 มิลนะมี20 มิลเต็มสีระเบิด TOA ขนาดตู้เป็นเต็มสูตรนะลึกเกือบ70เซนติเมตรนะลึก 70นี่ครับถือว่าขนาดกับท่อ 18 นิ้วแต่ว่าเป็น 15 นิ้ว ไม้อัดแท้ทั้งระบบเลยเซตนี้นะนี่นะแล้วก็ทั้งหมดก็มีเรียบๆง่ายแค่นี้ครับนี่ไม่มีอะไรมากมายครับนี่ก็มี sub bass 2ใบ นะเป็นเพจข้างหลังเป็นเพจนะข้างหลังเป็นเพจก็มีเบ้าเสียบตรงนี้ มีเบ้าเสียบก็มีเพจนะครับมีเพจมีเบ้าเสียบมีการกันจิ้งทุกตัวนะ สำหรับตู้ sub bass นะตัวนี้ ตัวข้างในนี่ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะตัวนี้ ก็มี preamp นะ preamp ก็จะแยกอิสระ preamp ก็จะมีแยกชุดไมค์ชุดไมค์มีเลเวลนับเลเวลไมค์2ตัว นับนี่แล้วก็มีไมค์ นะครับ ไมค์สองตัวนี่เสียบได้สองไมค์มี USB นะครับแล้วก็มีนี่ sub bass สลับเสียงไมค์แล้วก็เสียงกลางแล้วก็มี delay ต่างๆนี่ Echo นะแล้วก็มี pan ซ้ายขวาแล้วก็ปุ่ม master แล้วก็ชุด sub bass แล้วก็ชุด mid bass เขาเรียกว่าเขียน mid bass ก็คือ mid low แล้วก็ mid mid ไม่ใช่ว่าไม่ดังครับ mid ภาษาอีสานแปลว่าบ่ดังนะครับ mid ครับ mid อิมซิม <laughs> แล้วก็มี high แล้วก็มีเลเวลครับแล้วก็มีปุ่มแยกอิสระเราจะใช้ input ตัวไหนใช้ DVD แล้วก็ใช้ aux และ input MP3 ก็เลือกฟังก์ชันตามนี้ Preamp แล้วก็ Power Amp ตัวนี้นะฮะนี่เซตนี้ทั้งหมด 13,900 บาทครับ 13,900 บาทครับวันนี้เอาเขาฟังเสียงครับฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบครับตัวนี้ 13,900 บาทเราฟังเพลงครับสุ่มฟังเพลงแล้วเพราะเราเปิดจาก YouTube นะนี่นะสุ่มฟังได้
อกหักครับ อกหัก
เนี่ยต้องเปิดเพลงที่มันไม่แดงตัวนี้ครับต้องเปิดเพลงที่ไม่แดง นะ13,900 บาทฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบนะครับ
รอยยิ้มของอายแผนไฟผูกแขน ก่อนเคยเป็นแฟนแต่สายแนนเขาบ่สม กัน วันเจ้าแต่งดองอายยืนมองที่ข้างโรงบาล บ่มีของขวัญ นอกจากรอยยิ้มเด่นใจ
เรียกน้ำย่อยชุดนี้ก่อน 13,900 บาท แล้วก็มาฟังเสียงจริงมาฟังเสียงบริเวณลานกิจกรรมด้านหน้านะเราจะพยายามนำไปรีวิวข้างนอกให้ลูกค้าได้ชมกันบอกแล้วว่าข้างในนี้เวลาเปิดนี่เสียงมันจะซับเสียงเยอะครับทำให้เสียงเบสก็ออกได้ไม่เต็มที่ถึง 100% แต่ว่าบริเวณพื้นที่ด้านนอกนี่ก็จะดังแรงกว่านี้ครับในด้านในก็จะพอดีพื้นที่ก็ถือว่าพอดีครับวันนี้แผ่นซับเสียงเยอะก็ทำให้เสียงเบสมันซับเยอะครับเสียงเลยนี่เราตบมือนี่ไม่สะท้อนครับไม่สะท้อนเสียงไม่สะท้อนนี่เวลาเราตบมือนะเพราะแผ่นซับมันเยอะอ้าวชุดนี้ 13,900 บาท 15 นิ้วออเดอร์6กลาง PS 12 นิ้วแหลมยูนิตนะครับขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับวันนี้โปรดีทีเด็ด2x2ที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
อยู่ดีเด้อน้องบ่ต้องย่านอายไปพันผัว อายคนหักสิ้นบ่กล้าไปกินเหล้าขาวลาบบัว ส่งยิ้มข้างรั้ว ก่อนถอนตัวลาน้องมาไกล รอยยิ้มของอายแทนไฟเส้นทาง ผูกแขนเจ้าบ่าวให้รักเอาเจ้า